สวัสดีครับ วันนี้ไปดิไปดิ Channel จะพาทุกคนออกเที่ยว ปราณบุรี ทะเลที่แสนสงบสุขของประเทศไทย และทริปนี้เรามาพักกันที่ปราณเบอรี่เอิร์ธครับ บ้านพักสไตล์มินิมอลน่ารัก บ้านดินที่ทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นและน่ารักมาก ตรงนี้จะมีสระว่ายน้ำส่วนกลางให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปกัน พร้อมบรรยากาศร่มรื่นของป่าไม้ ห้องพักของเราวันนี้จะพักกันทั้งหมด สี่ คนครับ ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน จะอาบน้ำอุ่นหรือจะชงกาแฟทานก็ได้หมด เตียงนอนนุ่มแอร์เย็นสบายมาก ทางที่พักจะมีของฝากจำหน่ายให้กับผู้ที่เข้ามาพักอาศัย ฟรี Wi-Fi หรือใครหิวหิวก็สั่งกาแฟหรือของว่างมาทานเพิ่มเติมกันได้เลยครับ ซึ่งที่พักนั้นจะมีแมวชื่อว่าเอิร์ธเอิร์ธที่จะคอยเยี่ยมเยียนผู้เข้าพัก ตกดึกน้องก็รีบเข้ามาทักทายถึงในห้องเลยครับ สามารถจับเล่นได้ ถ่ายรูปได้ แต่เช็คอารมณ์ของน้องกันนิดนึงนะครับ บางครั้งน้องอาจจะอารมณ์แปรปรวน อย่างในคลิปที่คุณอาร์มอยากเล่นกับน้อง แต่น้องก็ง่วง ก็เลยไม่อยากจะเล่นด้วยสักเท่าไหร่ครับ ระหว่างรอเช็คเอาท์ เราก็ไปแวะคาเฟ่ของทางที่พัก ซึ่งจะตั้งอยู่ข้างๆ มีตู้รับเมนูที่เป็นเอกลักษณ์แลนด์มาร์คของสาวๆหลายๆคน คาเฟ่นี้ไม่ร้อนอย่างที่คิดครับ เพราะว่าจะมีเรือนกระจกติดแอร์ ที่เราสามารถนั่งดื่มกาแฟแบบเย็นชื่นใจ พร้อมบรรยากาศของเครื่องหอมที่เป็นเอกลักษณ์จากทางที่พักครับ ภายนอกเต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ สีสันสวยงาม ให้เราได้หามุมถ่ายรูป อย่างคุณเอิร์ธที่ตั้งใจถ่ายรูปกับดอกไม้อย่างขมักเขม้น และมีคุณกองโต้ที่พร้อมเป็นนายแบบ ให้คุณอาร์มได้ถ่ายรูปให้ เมื่อเช็คเอาท์เสร็จแล้ว เราก็ได้เวลาล่ำลาที่พัก และน้องวัวที่คอยส่งเรากลับกรุงเทพด้วยครับ จากนั้นเราก็ออกเดินทางกันต่อ ทีนี้เราจะเดินทางไปคาเฟ่ครับ คาเฟ่ชื่อว่า Sun Dance Club ที่จะตั้งอยู่ในโรงแรม ตกแต่งด้วยสีทองหรูสวยงาม ดังกับเราอยู่ในปราสาทสีทองนะครับ ก็จัดไปครับ สั่งเครื่องดื่มให้ชื่นใจกันได้เลย ไปต่อกันที่หาดทรายน้อย วันนี้เราไปคนไม่เยอะครับ ค่อนข้างส่วนตัวกันเลยทีเดียว มีผาเล็กๆให้เราปีนขึ้นไปชมวิวกันด้วยครับ โดยผมกับคุณกองโต้ก็พิจารณากันอยู่พักใหญ่ว่าจะขึ้นไปดีไหม แต่สุดท้ายก็ต้องลองครับ มาถึงแล้วนะฮะ ปีนขึ้นมาได้ครึ่งทางคุณกองโต้ก็ต้องขอยอมแพ้ ด้านบนจะมีต้นไม้ติดลูกกระตา เป็นกิมมิคเล็กๆให้กับคนที่ขึ้นมาชมวิวได้ถ่ายรูปกัน และนี่ก็เป็นทริปแรกประเดิมเปิดช่อง ถ้าคุณผู้ชมอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหน คอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง paidipaidi Channel ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ